สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปอยในช่องครูปอยคำโปย Story กันอีกเช่นเคยนะคะ หลายคนก็คงจะเคยเป็นใช่ไหมคะ บางทีเราทำตารางงานไว้ในแต่ละวัน หรือว่า to do list ไว้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่จู่ๆก็มีงานอื่นแทรกเข้ามาโดยที่เรายังไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง หรืองานที่เราถูกไหว้วานให้ทำ ซึ่งบางทีเราก็เลี่ยงที่จะรับไม่ได้ใช่ไหมคะ ทำให้ to do list ที่เรา list มาว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ย มันไม่เป็นไปตามกำหนดการ หรือตารางชีวิตเรายุ่งเหยิงไปหมดเลย แต่อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ วันนี้ปอยมีไอเดียหรือว่าเทคนิคดีๆที่จะมาแชร์บอกต่อกันนะคะ สำหรับการจัดสรรตารางงานให้ง่ายขึ้นภายในกระดาษแผ่นเดียว จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ไอเดียนี้มีชื่อว่าตาราง Excel หนึ่ง ค่ะ ได้มาจากหนังสือเทคนิคสรุปทุกอย่างลงในกระดาษแผ่นเดียว ที่ฉันเรียนรู้มาจากโตโยต้าผลงานของคุณอาสดะซุงุรุค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยกระดาษ เอ ห้า ค่ะ หรือว่า เอ สี่ พับครึ่งนั่นเองค่ะ ปากกาสีน้ำเงินค่ะ ปากกาสีแดง แล้วก็ปากกาสีเขียวค่ะ แต่ถ้าท่านใดไม่มีใช้เป็นปากกาสีดำแทนได้นะคะหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะวางกระดาษในแนวนอนค่ะ จากนั้นก็จะตีตาราง สี่คูณสี่ เพื่อให้ได้ สิบหก ช่องนะคะ โดยปากกาสีเขียวค่ะ จากนั้นเราจะใช้ปากกาสีเขียว เขียนวันที่และเรื่องที่ต้องทำวันนี้ ลงในช่องมุมบนซ้ายค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ปากกาสีน้ำเงินนะคะ เขียนเรื่องที่ต้องทำวันนี้ลงไปในช่องที่ว่างค่ะ โดยคิดอะไรออกก็เขียนเลยนะคะ เขียนไปแบบที่ไม่ต้องกังวลอะไร อาจจะจับเวลาสักสองนาทีค่ะ เพื่อที่เราจะได้เขียนออกมาให้ได้ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญค่ะ เขียนออกมาเลยค่ะ หากเขียนไปแล้วนะคะ หมดไปแล้วสองนาที แต่อาจจะยังเขียนไม่เสร็จ ก็อาจจะเพิ่มเวลาอีกสักหน่อยก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราเอ่อเขียนยังไม่เต็มช่องก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะ ว่าจำเป็นจะต้องเขียนให้เต็มช่อง คือเรื่องที่เราอาจจะทำในวันนั้นอาจจะมีไม่เยอะก็ได้ค่ะ คือเขียนไปเลยไม่ต้องกังวลนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะหยิบปากกาสีแดงนะคะ ขึ้นมาวาดวงกลมล้อมรอบ สิ่งที่เราคิดว่าสำคัญเป็นพิเศษค่ะ โดยเลือกได้ไม่เกินสามเรื่องนะคะ จากนั้นจะใช้ปากกาสีแดงนะคะ วาดสามเหลี่ยมล้อมรอบสิ่งที่เราคิดว่าถ้าไม่ทำวันนี้แล้วจะเกิดปัญหาค่ะ โดยเลือกได้ไม่เกินสามเรื่องเช่นกันนะคะ โดยสามารถเลือกซ้ำกับเรื่องที่เราวาดวงกลมแล้วลงไปได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะใช้ปากกาสีแดงวาดสี่เหลี่ยมล้อมรอบสิ่งที่เราคิดว่าหากปล่อยไว้แล้วจะเป็นปัญหา โดยเลือกได้ไม่เกินสามเรื่องเช่นกันค่ะ เลือกซ้ำก็ได้นะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อันไหนที่ซ้ำเราก็จัดการอันนั้นก่อนเลยค่ะ แต่ถ้าของใครนะคะที่ไม่ซ้ำกันเลย ก็ให้เลือกทำเรื่องที่เป็นสามเหลี่ยมก่อนนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับไอเดียที่ปอยนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะคะ ใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันในคลิปถัดๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้ปอยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย